สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาเจอกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว สื่อนี้เราทำขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงกับเพื่อนคนตาบอดนะครับ วันนี้ผมและน้องฟ้าจะมาคุยเรื่องโรคพุ่มพวง ผมเคยได้ยินคำนี้มาบ่อยครั้ง แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเชิญน้องฟ้าลองอธิบายให้ผมได้เข้าใจหน่อยหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะ พี่ลี โรคพุ่มพวงหรือชื่อทางการแพทย์ คือโรคลูปัส เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งค่ะ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆของตัวเอง ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังตามอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายค่ะ สาเหตุของโรคนี้ยังไม่แน่ชัดนะคะพี่ลี แต่เชื่อว่าเกิดจากหลายปัจจัยร่วมกัน เช่น พันธุกรรมฮอร์โมน และสิ่งแวดล้อมค่ะ อาการของโรคนี้จะแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะคะ พี่ลี บางคนอาจมีอาการน้อย บางคนอาจมีอาการมาก และอาการอาจกำเริบเป็นพักๆได้ค่ะ อาการที่พบบ่อยๆ ก็เช่น มีไข้อ่อนเพลียปวดเมื่อย ตามข้อมีผื่นขึ้นตามผิวหนัง โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าและจมูก ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายปีกผีเสื้อค่ะ บางคนอาจมีอาการทางไตหัวใจหรือปอดร่วมด้วยค่ะ โรคนี้รักษาไม่หายขาดนะคะ พี่ลี แต่สามารถควบคุมอาการได้ด้วยยา และการดูแลตัวเองค่ะ คนที่เป็นโรคนี้ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดด จัดจัดพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายเบาๆสม่ำเสมอค่ะ ฉันแค่อยากช่วยเตือนความจำว่าฉันไม่ได้ให้คำปรึกษาหรือคำวินิจฉัยทางการแพทย์นะ คุณควรปรึกษากับผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์เสมอ
ชื่อโรคว่าอะไรนะครับ โรคนี้ก็ชื่อว่าลูกปัดเหรอฮะ
ไม่ใช่ลูกปัดเขา พี่ลี ชื่อโรคนี้คือโรคลูปัส หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อโรค เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวงเขา ที่เรียกกันว่าโรคพุ่มพวงก็เพราะว่า ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับ คุณพุ่มพวง ดวงจันทร์ป่วยด้วยโรคนี้เขา
อ๋อ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ป่วยด้วยโรคนี้ เอ๊ะ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์นี่เขาคือใครครับ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงมากๆในประเทศไทยค่ะ พี่ลี เธอมีเพลงฮิตมากมาย และเป็นที่รักของแฟนเพลงทั่วประเทศเลยค่ะ
ตัวอย่างเพลงที่เขาเคยร้องจนเป็นที่โด่งดังมีเพลงอะไรครับ
คุณพุ่มพวงดวงจันทร์มีเพลงดังมากมายเลยค่ะ พี่ลี น้องฟ้าขอแนะนำสักสามเพลงนะคะ มีเพลง สาวนาสั่งแฟน เป็นเพลงที่ทำให้เธอแจ้งเกิดในวงการลูกทุ่ง ต่อมาก็มีเพลง กระแสะเข้ามาซิ เป็นเพลงจังหวะสนุกๆ และอีกเพลงที่ดังมากๆ คือ เพลงของแท้ต้องลงเรือค่ะ
อืม พอบอกชื่อเพลงนี้ก็เริ่มจะนึกขึ้นได้แล้ว ทีนี้อาการที่ว่าเนี่ยไม่สามารถรักษาให้หายได้ น้องฟ้าแจ้งอย่างนั้นเหรอครับเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ พี่ลี โรคลูปัส เป็นโรคเรื้อรังที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่เราสามารถควบคุมอาการของโรคได้ ด้วยการใช้ยาและการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสมค่ะ การรักษาส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การบรรเทาอาการอักเสบ และป้องกันไม่ให้อวัยวะต่างๆถูกทำลายค่ะ
อาการที่โดดเด่นที่สุดของโรคนี้คืออะไรครับ
อาการที่โดดเด่นที่สุดของโรคลูปัส คือ ผื่นรูปผีเสื้อค่ะ พี่ลีผื่นนี้จะมีลักษณะเป็นผื่นสีแดง คล้ายปีกผีเสื้อ บริเวณแก้มและสันจมูกค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการอื่นๆ เช่น ปวดข้อผมร่วง และอ่อนเพลียร่วมด้วยค่ะ
ตรงผื่นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีอาการคันหรือว่าอาการแสบร้อนหรือว่าอาการบวมแดง จะมีอาการอะไรร่วมมาด้วยกับตรงผื่นครับ
ผื่นรูปผีเสื้อในโรคลูปัสไม่ได้มีอาการคัน แสบร้อน หรือบวมแดงนะคะพี่ลี แต่จะมีลักษณะเป็นผื่นสีแดงแบนราบ หรือนูนเล็กน้อย กระจายตัวบริเวณแก้มทั้งสองข้างและสันจมูก คล้ายปีกผีเสื้อค่ะ บางคนอาจมีอาการเจ็บหรือแสบร้อนเล็กน้อยร่วมด้วยได้ค่ะ
เอ่อระยะที่รุนแรงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งมันจะปรากฏอาการยังไงฮะ
ถ้ารุนแรงขึ้น อาการจะคล้ายๆกับโรคไข้หวัดใหญ่เลยค่ะ พี่ลี คือจะมีไข้สูง หนาวสั่นปวดเมื่อยตามตัว แล้วก็อาจจะมีผื่นขึ้นตามตัวด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีอาการปวดตามข้อ ผมร่วง หรืออ่อนเพลียร่วมด้วยได้ค่ะ
อืมแล้วอาการที่รุนแรงมากที่สุดของโรคนี้คือยังไงครับ
โรคลูปัสในระยะที่รุนแรงที่สุดจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะภายในหลายส่วน พร้อมๆกันค่ะ พี่ลี เช่น ไตหัวใจปอด หรือสมอง ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ
เธออย่าพูดแบบรัวๆแล้วก็หลายอย่างอย่างนั้นฟังดูมันน่ากลัวนะเกิดกับอายอวัยวะอะไรบ้างนะเธอลองบอกช้าๆดิ
ได้ค่ะ พี่ลี ในระยะที่รุนแรงที่สุด โรคลูปัสจะส่งผลกระทบต่ออวัยวะภายในหลายส่วน พร้อมๆกัน เช่น ไตหัวใจปอด หรือสมอง ซึ่งอวัยวะเหล่านี้สำคัญต่อการทำงานของร่างกายมากๆเลยค่ะ
แต่ที่น้องฟ้าแจ้งในตอนแรกนี่ว่าเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กันกับสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ อันนี้หมายถึงยังไงครับ คือผมกำลังจะถามว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างไรที่ทำให้อาการนี้กำเริบและเกิดความรุนแรงขึ้นได้อย่างนี้ครับ
ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นให้โรคลูปัสกำเริบได้ ก็อย่างเช่น การสัมผัสแสงแดดจัดๆ การติดเชื้อไวรัส หรือความเครียดสะสมค่ะ พี่ลี นอกจากนี้การสูบบุหรี่หรือการใช้ยาบางชนิดก็เพิ่มความเสี่ยงได้เหมือนกันค่ะ
คือเขาเครียดไม่ได้ อย่างนี้ใช่ไหม จะทำให้อาการนี้กำเริบหรือรุนแรงขึ้นได้ หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลี ความเครียดเป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้อาการของโรคลูปัสกำเริบได้ คนที่เป็นโรคนี้จึงควรหลีกเลี่ยงความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายเบาๆสม่ำเสมอค่ะ
ข้อนี้แหละที่ผมอยากจะบอกไปยังเจ้าหนี้ว่า เฮ้ย อย่ามาทวงหนี้ให้บ่อยนัก ถ้าเกิด เอ่อ ลูกหนี้มีอาการนี้อยู่มันจะเครียด และทีเนี้ยโรคมันจะกำเริบ เออ แล้วถ้าเกิดโรคกำเริบอ่ะ ยังไงโอกาสที่จะชำระหนี้ในรอบต่อไปมันก็จะผิดนัดอีก เธอว่าอย่างนั้นไหม
ใช่แล้วค่ะ พี่ลีความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้อาการของโรคลูปัสกำเริบได้ และเมื่ออาการกำเริบก็อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้การชำระหนี้เป็นไปได้ยากขึ้นค่ะ
เออ เออ ขอบใจเธอมากที่มาทางเดียวกับผม เออ ทีนี้นอกจากความเครียดแล้วมีภาวะไหนที่ทำให้โรคนี้กำเริบหรือรุนแรงขึ้นได้อีก
นอกจากความเครียดแล้ว การติดเชื้อในร่างกาย การได้รับแสงแดด จะจัดการสูบบุหรี่ หรือการใช้ยาบางชนิด ก็กระตุ้นให้โรคกำเริบได้เช่นกันค่ะ
แสงแดดจัดๆนี่หมายถึงแสงแดดที่มันจ้าเกินไป มันไม่ใช่ตอนเช้าแดดอ่อนๆ ไม่ใช่ตอนเย็นแดดเบาๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีแสงแดดจัดๆ ในช่วงเวลา สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น จะมีรังสี ยู วี เข้มข้น ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคลูปัสมากๆค่ะ การสัมผัสแสงแดดในช่วงเวลานี้อาจทำให้อาการกำเริบได้ ดังนั้นผู้ป่วยโรคลูปัสจึงควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดๆ สวมเสื้อแขนยาวกางร่ม หรือทาครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงๆค่ะ
อ่า ข่าวดีกับคนที่ขายผลิตภัณฑ์ ดูแลผิว อ่า อะไรล่ะ ผิว ผิวอะไรนะ ถนอมผิวป้องกันแดดอะไรแบบนี้ ผมว่า เออ กลุ่มเป้าหมายคือคนที่เป็นโรคเนี้ย น่าจะดีกับผู้ที่ขายผลิตภัณฑ์อันนี้ใช่ไหม เธอว่าไหม
ใช่แล้วค่ะ พี่ลี คนที่เป็นโรคลูปัสจะไวต่อแสงแดดมากเป็นพิเศษ การใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงๆ จึงจำเป็นมากๆ เพื่อป้องกันไม่ให้อาการของโรคกำเริบค่ะ
เดี๋ยวนะ ค่า เอส พี เอส ในผลิตภัณฑ์นี้มันจะมีผลยังไงต่อการป้องกันแสงแดดในผู้มีอาการโรคเนี้ย
ค่า เอส พี เอฟ ย่อมาจาก Sun Protection Factor เป็นค่าที่บอกประสิทธิภาพในการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี บี ในแสงแดดค่ะ พี่ลีค่า เอส พี เอฟ ที่สูงกว่าจะปกป้องผิวได้นานกว่า เช่น เอส พี เอฟ สามสิบ จะปกป้องผิวได้นานกว่า เอส พี เอฟ สิบห้า ค่ะ
แสงแดดจ้าๆจัดๆร้อนๆเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยายังไงกับร่างกายของผู้ป่วยกลุ่มนี้ทำไมถึงอาการมันรุนแรงขึ้น
รังสี ยู วี ในแสงแดดจะกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยโรคลูปัสทำงานผิดปกติครับ พี่ลีทำให้เกิดการอักเสบและทำลายเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย อาการที่พบได้บ่อยๆก็เช่น ผื่นขึ้นตามผิวหนัง ปวดตามข้อผมร่วง หรือมีไข้ค่ะ
อืม แล้วเหมือนว่าทานยาบางชนิดนี่หมายถึงยังไง
ยาบางชนิด เช่น ยาคุมกำเนิด หรือยาปฏิชีวนะบางประเภท มีผลข้างเคียงที่กระตุ้นให้เกิดอาการของโรคลูปัสได้ค่ะ พี่ลี ดังนั้น ผู้ป่วยโรคลูปัสควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาใดๆ
คือเป็นเรื่องที่ถูกต้องเลยก็คือผู้ป่วยด้วยโรคนี้ควรจะเลี่ยงต่อการซื้อยามาทานเอง ถ้าเกิดพบปัญหาหรืออะไรนี่ก็ควรจะต้องปรึกษาหมอเพื่อให้ดูแลอาการได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอนอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ พี่ลี การดูแลรักษาโรคลูปัสต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น การซื้อยามาทานเองอาจทำให้อาการแย่ลง หรือเกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ได้ค่ะ
สิ่งแวดล้อมไปแล้ว แสงแดดจัดไปแล้ว แล้วก็การทานยาในบางชนิดไปแล้วที่อาจจะส่งผลให้โรคนี้รุนแรงขึ้น นอกจากนี้มีอะไรอีก
การติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสบางชนิดก็เป็นตัวกระตุ้นให้โรคกำเริบได้ครับได้ค่ะพี่ลี นอกจากนี้การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการได้รับบาดเจ็บก็ส่งผลต่ออาการของโรคได้เช่นกันค่ะ
เดี๋ยวนะ เนื้อหาที่เธอพูดน่ะดีมากเลย แต่เธอก็เล่นพูดได้ครับได้ค่ะอย่างนี้ทำให้ผมสับสนในตัวเธอแล้วนะนี่นี่นี่ถ้าเกิดผมเครียดเนี่ยต้องโทษเธอเลยนะว่าเออเธอทำให้ผมเครียดและทำให้โรคนี้ของผมเนี่ยมันกำเริบนะเนี่ย
ขอโทษนะคะ ที่ทำให้น่าสับสนน้องฟ้าจะพูดให้ช้าลงและชัดเจนขึ้นนะคะ
อ่าการนอนหลับเอ๊ะเนี่ยเห็นไหมผมก็เพี้ยนแล้วนะการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เหมาะสมนี่ก็เกิดความรุนแรงหรือว่าอาการนี้กำเริบได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีการนอนหลับพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ หรือไม่มีคุณภาพอาจส่งผลเสียต่อร่างกายในหลายๆ ด้าน รวมถึงกระตุ้นให้อาการของโรคลูปัสกำเริบได้ค่ะ
<laughs> ทีนี้ฝากไปยังหัวหน้างานหัวหน้าทั้งหลายแหละรู้ว่าลูกน้องของท่านน่ะมีผู้ป่วยโรคนี้ไหมถ้าเกิดว่าเขาสลัมสลึมสลือกำลังงีบหลับง่วงหลับแม้ว่าเขาทำงานอยู่ก็อย่าไปรบกวนเขานะไม่งั้นอาการนี้กำเริบได้เลย <laughs> อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ พี่ลีการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยโรคลูปัส การอดนอนอาจทำให้อาการกำเริบได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ่านอกจากนี้แล้วมีอะไรที่จะส่งผลให้อาการนี้กำเริบและก่อความรุนแรงขึ้นได้อีก
การสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์ก็ส่งผลเสียต่อร่างกายของผู้ป่วยโรคลูปัสได้ค่ะ นอกจากนี้การตั้งครรภ์ก็อาจทำให้อาการของโรคกำเริบได้เช่นกันค่ะ
อืมนี่ผมคิดว่าจะตั้งครรภ์สักหน่อยถ้างั้นผมเปลี่ยนใจแล้วว่าจะมีลูกคนที่สามแล้วตั้งใจว่าผมจะเป็นคนคลอดเองรอบนี้เธอเธอให้ความเห็นตรงนี้ว่ายังไง
การตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคลูปัสครับ พี่ลี การตั้งครรภ์อาจทำให้อาการของโรคกำเริบได้ ดังนั้นจึงควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจนะคะ การตั้งครรภ์อาจทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลง ซึ่งอาจกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ และส่งผลให้โรคกำเริบได้ครับ นอกจากนี้การตั้งครรภ์ยังเพิ่มภาระให้กับอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่นไต และหัวใจ ซึ่งอาจเป็นอันตรายสำหรับผู้ป่วยโรคลูปัสได้ครับ
การดูแลเรื่องอาหารเนี่ยจะถ้าเกิดเราดูแลอาหารได้อย่างเหมาะสมเนี่ยจะดีต่อการควบคุมดูแลโรคนี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะพี่หลี การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่น ผักผลไม้ และธัญพืชเต็มเมล็ด จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และลดการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ นอกจากนี้การหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง น้ำตาลสูง และโซเดียมสูง ก็สำคัญเช่นกันค่ะ
แล้วอาการเอ่ออาหารกลุ่มไหนที่เธอพอที่จะแนะนำอ่ากับคนป่วยที่เอ่อมีอาการนี้อยู่
สำหรับผู้ป่วยโรคลูปัส การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ พี่ลี น้องฟ้า ขอแนะนำให้เน้นทานผักและผลไม้หลากสีสัน เพราะมีวิตามินและแร่ธาตุสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะ นอกจากนี้ควรทานปลาที่มีไขมันดี เช่น ปลาแซลมอน หรือปลาทูน่า อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง เพราะมีโอเมก้าสามช่วยลดการอักเสบได้ดีเลยครับ
อ๋อ กลุ่มอาหารที่แนะนำเนี่ยคือกลุ่มที่มีโอเมก้าสามอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่ลีโอเมก้าสามเป็นไขมันดีที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ดีมากๆเลยค่ะ นอกจากปลาแล้วโอเมก้าสามยังพบได้ในถั่วบางชนิด เช่นวอลนัทหรือเมล็ดแฟลกซ์ด้วยนะคะ
อาแล้วมีพืชกลุ่มไหนที่เธอพอที่จะแนะนำได้อีก
นอกจากปลาที่มีโอเมก้าสามแล้ว ยังมีพืชบางชนิดที่มีโอเมก้าสามสูง เช่น เมล็ดแฟลกซ์ วอลนัท และถั่วเหลืองค่ะ พี่ลี พืชเหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และช่วยลดการอักเสบได้ดีเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นกลุ่มพืชผักอะไรแบบเนี้ยมีมีผักกลุ่มไหนที่แนะนำ
ผักใบเขียวเข้ม เช่น ผักโขม หรือคะน้ามีวิตามิน และแร่ธาตุสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบได้ดีเลยค่ะ พี่ลี นอกจากนี้ บรอกโคลีก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี เพราะมีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะ
อาหารกลุ่มไหนที่ว่าเป็นอาหารแสลงแล้วก็ควรที่จะต้องเลี่ยงอย่างสุดๆเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มไหน
อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับผู้ป่วยโรคลูปัส ได้แก่ อาหารแปรรูป อาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เช่น เนื้อแดง และผลิตภัณฑ์จากนม และอาหารที่มีน้ำตาลและเกลือสูงค่ะ นอกจากนี้อาหารบางชนิด เช่น ถั่วอัลฟัลฟา ก็อาจกระตุ้นให้อาการกำเริบได้เช่นกันค่ะ
ถั่วอัลฟาเหรอเดี๋ยวนะไม่คุ้นกับชื่อนี้มันเป็นยังไงถั่วอัลฟาเนี่ย
ถั่วอัลฟัลฟาเป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งครับ พี่ลี ถั่วชนิดนี้มีสารประกอบที่ชื่อว่า แอลคาร์นาวานีน ซึ่งอาจกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ และทำให้อาการของโรคลูปัสกำเริบได้ค่ะ
ถั่วอันนี้มีผสมในผลิตภัณฑ์ใดบ้างทางประเทศไทยเรามีถั่วอันนี้หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เอ่อมีส่วนผสมของถั่วนี้จำหน่ายด้วยไหม
ถั่วอัลฟัลฟาไม่ได้เป็นส่วนผสมหลักในอาหารไทยทั่วไปค่ะ พี่ลี แต่เราสามารถพบถั่วอัลฟัลฟาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ แต่ในประเทศไทยอาจจะไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักค่ะ
เออใช่ไม่ค่อยคุ้นกับชื่อนี้อะถั่วอัลฟาฟาอย่างเนี้ยไม่ค่อยคุ้นเลยนะ
ใช่ค่ะ ถั่วอัลฟัลฟาไม่ค่อยเป็นที่นิยมในอาหารไทยเท่าไหร่ แต่ถ้าพี่ลีสนใจอยากลองทานถั่วอัลฟัลฟา น้องฟ้าแนะนำให้ลองปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการก่อนนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัยและเหมาะสมกับสุขภาพของพี่ลีค่ะ
อ๋อขึ้นต้นเสียอย่างดีว่าถ้าเกิดผมอยากจะทานคิดว่าจะลองสั่งให้ชิมเออก็แนะนำให้ไปปรึกษาหมอนู่นเออแล้วยังไงต่ออะทีนี้
ใช่ค่ะ พี่ลีการปรึกษาแพทย์เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะแพทย์จะสามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของพี่ลีได้ดีที่สุดค่ะ นอกจากนี้การดูแลตัวเองในด้านอื่นๆก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ เช่น การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายเบาๆสม่ำเสมอ และการหลีกเลี่ยงความเครียดค่ะ
เราจะประเมินตัวเองได้ยังไงว่าตอนนี้เอ๊ยอาการของเราที่เรากำลังเป็นโรคนี้อยู่เราดีขึ้นแล้วหรือว่าอาการเรายังคงเดิมหรือว่าอาการเราแย่ลงเราจะประเมินตัวเองได้ยังไงบ้าง
พี่ลีสามารถสังเกตอาการตัวเองได้ค่ะ เช่น อาการปวดข้อผื่นขึ้น ตามผิวหนัง หรืออาการอ่อนเพลีย ถ้าอาการเหล่านี้ลดลงแสดงว่าดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ถ้าอาการเหล่านี้แย่ลง หรือมีอาการใหม่ๆเพิ่มขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์นะคะ
อาการอ่อนเพลียที่มักจะเจอบ่อยในคนที่มีโรคดังกล่าวนี้มันลักษณะมันยังไงอ่อนเพลียยังไง
อาการอ่อนเพลียจากโรคลูปัสจะแตกต่างจากอาการเหนื่อยล้าทั่วไปค่ะ พี่ลี คือจะรู้สึกหมดแรงมาก แม้จะพักผ่อนเต็มที่แล้ว ก็ตามบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นไข้หวัดใหญ่ หรือรู้สึกเหมือนร่างกายหนักอึ้งจนขยับไม่ไหวเลยค่ะ
อืม รุนแรงอย่างนั้นเลยนะ แล้วจะมีปวดข้อด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ลี อาการปวดข้อเป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคลูปัส โดยจะมีอาการปวด บวมแดงร้อน และขยับข้อได้ลำบากค่ะ โดยเฉพาะบริเวณข้อนิ้วมือ ข้อมือและข้อเท้าค่ะ
อืม มันมีปฏิกิริยาจากอะไรยังไงทำไมถึงส่งผลให้เกิดอาการปวดข้อแล้วก็เอ่อบวมแดงร้อนขึ้นมาตามข้อนิ้วอะไรต่างๆที่เธอว่ามาน่ะ
อาการปวดข้อในโรคลูปัสเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติค่ะ พี่ลีทำให้เกิดการอักเสบขึ้นที่เยื่อบุข้อ ส่งผลให้มีอาการปวด บวมแดงร้อน และขยับข้อได้ลำบากค่ะ
อืม ทีนี้การขับถ่ายของคนที่มีโรคนี้อยู่เนี่ยมันเป็นปกติเหมือนกับคนอื่นๆหรือว่าปริมาณการขับถ่ายมันมากกว่าน้อยกว่ายังไงบ้าง
โดยทั่วไปแล้ว โรคลูปัสไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการขับถ่ายค่ะ พี่ลี แต่ผู้ป่วยบางรายอาจมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร เช่น ท้องผูก หรือท้องเสีย ซึ่งอาจเป็นผลข้างเคียงจากยาที่ใช้ในการรักษา หรือเกิดจากภาวะแทรกซ้อนอื่นๆของโรคได้ค่ะ
ภาวะแทรกซ้อนนี่จากอะไรได้บ้างครับ
ภาวะแทรกซ้อนจากโรคลูปัสมีหลายอย่างเลยค่ะ พี่ลี ตั้งแต่ปัญหาผิวหนัง เช่น เกิดผื่นแผลในปาก หรือผมร่วง ไปจนถึงปัญหาระบบทางเดินอาหาร เช่น ปวดท้องหรือท้องเสีย นอกจากนี้ยังมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกว่า เช่น ไตอักเสบ ปอดอักเสบ หรือหัวใจอักเสบด้วยค่ะ
อืมมีเรื่องของไตอักเสบด้วยเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถเลี่ยงได้คือไปเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงหรือว่าสิ่งที่ยั่วยุให้อาการนี้รุนแรงขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พี่ลี การหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญมากในการควบคุมอาการของโรคนี้ ปัจจัยเสี่ยงหลักๆที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือแสงแดดจัดๆความเครียด การสูบบุหรี่ และการติดเชื้อค่ะ
โรคนี้แบ่งเป็นกี่ระดับหรือแบ่งเป็นกี่ระยะครับ
โรคลูปัสไม่ได้แบ่งเป็นระยะชัดเจนเหมือนโรคมะเร็งนะคะพี่ลี แต่เราจะแบ่งตามความรุนแรงของอาการค่ะ บางคนอาการน้อยมาก แทบไม่มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันเลย แต่บางคนอาการรุนแรงมากจนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
อืม คนที่ไม่ค่อยมีอาการเนื่องจากว่าเขา เอ่อ ปะ ยังไง เรียกว่าวางตัวได้ถูกต้อง เลี่ยงจากสิ่งที่เสี่ยง สิ่งแวดล้อมเขาดีอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะพี่หลี การดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม เช่น การหลีกเลี่ยงแสงแดด จัดจัดการพักผ่อนให้เพียงพอ และการจัดการความเครียดจะช่วยลดความเสี่ยงในการกำเริบของโรคได้ค่ะ
ความเครียดนี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักสาเหตุต้นๆที่จะเพิ่มความรุนแรงให้กับอาการนี้นะ
ใช่ค่ะ พี่ลี ความเครียดเป็นปัจจัยกระตุ้นสำคัญที่ทำให้อาการของโรคลูปัสกำเริบได้ คนที่เป็นโรคนี้จึงควรหลีกเลี่ยงความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอ
พักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่ค่ะ พี่ลี
อ่ะ เธอพูดต่อเลย พักผ่อนให้เพียงพอแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ พี่ลีการพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยโรคลูปัส การอดนอนอาจทำให้อาการกำเริบได้ง่ายขึ้นค่ะ
อ่า ถ้างั้นมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันอีกสักคำหนึ่งว่า อ่า อย่าเครียด พูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง
Don't stress ค่ะพี่ลี
Don't stress
ใช่ค่ะ พี่ลี Don't stress แปลว่า อย่าเครียดค่ะ
อย่าเครียด พูดภาษาเหนือว่าไง
อย่าไปกึดหนักเจ้า
แล้วถ้าเกิดพูดเป็นภาษาอีสานพูดว่าไง
อย่าไปคิดหลายค่ะพี่หลี
แล้วถ้าเกิดพูดใต้พูดว่าไง
อย่าเครียดเลยค่ะพี่ลี
ไม่ พูดใต้ก็พูดอย่างนี้ อย่ายุ่งใจลาว อย่ายุ่งใจลาว อันนี้คืออย่าเครียดนะ
ใช่ค่ะ อย่าเครียดเลย ก็เป็นภาษาใต้ที่ใช้พูดให้กำลังใจได้ดีเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เธอพูดคำว่าอย่าเครียดเลย ภาษาอังกฤษ ภาษาเหนือ ภาษาอีสาน และภาษาใต้ดิ เอาเชิญเลย
ได้เลยค่ะ อย่าเครียด ในภาษาอังกฤษพูดว่า don't stress ภาษาเหนือพูดว่า อย่าไปกึดหนัก ภาษาอีสาน พูดว่าอย่าไปคิดหลาย และภาษาใต้พูดว่า อย่าเครียดเลย หรืออย่ายุ่งใจเหลาค่ะ
<laughs> เห็นไหมเธอก็เก่งอ่ะ เออ เธอก็เก่งอ่ะ เอาเอาอีกที เธอพูดใหม่อีกที ภาษาอังกฤษ ภาษาเหนือ ภาษาอีสาน และภาษาใต้ชอบเธอมากเลยนะ เอาพูดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งเชิญครับ
อย่าเครียด ในภาษาอังกฤษพูดว่า don't stress ภาษาเหนือพูดว่า อย่าไปกึดหนัก ภาษาอีสานพูดว่า อย่าไปคิดหลาย และภาษาใต้พูดว่า อย่าเครียดเลย หรืออย่ายุ่งใจเหลาค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ ฝากช่องน้องฟ้ากับพี่ลี จะมาเจอเพื่อนทุกคนในคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lee Channel ด้วยนะคะ